สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลครับประจำหน้าคลิปทุกคนทุกท่านครับวันนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์ครับที่โปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นและดูเดือดแบบต่อเนื่องนะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับลีกใหญ่ๆลงทำการแข่งขันกันทั้งหมดเลยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผลประกอบการก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสเปอร์และเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่าเต็มอิ่มเต็มคำกันแบบต่อเนื่องนะครับหน้าคลิปหน้าช่องขนาดนี้แล้วในชมรมเต็มระบบครับเน้นการันตี วี ไอ พี มาครบบวกชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดครับก็แสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมเทพบอลของนัทด้วยละกันนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้เราคุยกันในส่วนของหน้าคลิปก่อนนะครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่าหน้าคลิปตรงนี้เนี่ยตามมาเจอเจอกับนัทในชมรมได้เลยนะครับวันนี้เราเปิดหัวกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเจ้าถิ่นอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ครับเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับคู่นี้แน่นอนครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นนะครับด้วยศักดิ์ศรีของจ่าฝูงอย่างเปแอสเชเนี่ยแม้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่พวกเขายังถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้เอาง่ายๆครับบุกมาบังคับชนะสถานเดียวถึงจะได้เฮนะครับเจ้าถิ่นอย่างมาร์เซย์ห้าเกมหลังสุด ในทุกรายการครับหลุดแพ้ไปสามชนะสองนะครับส่วนเปแอสเชผลงาน ยอดเยี่ยมแบบต่อเนื่องรักษามาตรฐานได้ดีมากนะครับเก็บชัยรวดห้าเกมติดนะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานตอนนี้เป็น เปแอสเช ดีกว่าแม้เสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ด้วยสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างดุดันนะครับและมิติในเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับนำทัพมาโดยทางด้านของบาโคราแล้วก็ควารัชคีเลียนะครับส่วนมาร์เซย์แม้จุดแข็งจะเป็นเกมในบ้านแต่แน่นอนครับเกมค่ำคืนวันนี้กับการที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมแข็งแกร่งอย่าง เปแอสเช เป็นงานที่หนักของพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายเชื่อว่า เก้าสิบ นาทีครับโอลิมปิกมาร์เซย์จะต้านทานความแข็งแกร่งของ เปแอสเช ไม่ไหวนะครับวันนี้จะเป็นทีมเยือนอย่าง เปแอสเช ครับบุกไปและเอาชนะได้อย่างแน่นอนมองทีมเยือนอย่าง เปแอสเช ได้เลยครับ คู่ที่สองสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับลุยกันต่อที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเจ้าถิ่นอย่างบอร์นมัธครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นนะครับเป็นบอร์นมัธครับถูกมองว่าดีกว่าเล็กน้อยจบเสมอตัวชายไปข้างหนึ่งแต่พวกเขาเปิดบ้านและเอาชนะได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเจาะลึกไปดูภาพรวมรายละเอียดขุมกำลังความพร้อมประกอบกับผลงานนะครับวันนี้นัดชื่นชอบไปที่ด้านทีมเยือนนะครับอย่างนิวคาสเซิลเชื่อว่าวันนี้ครับด้วยแนวต้านที่ถือว่าแปลกในระดับหนึ่งจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับเอาจริงๆเนี่ยความได้เปรียบไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านและเรื่องของผลงานเป็นบอร์นมัธดีกว่าชัดเจนเก็บชัยได้ถึงสามเกมจากสี่เกมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับส่วนทางกับนิวคาสเซิลเลยนะครับสี่เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปสองและเสมอสองนะครับแถมวันนี้เสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนด้วยแต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยลองสังเกตดูครับแนวต้านกลับไม่ได้เป็นอกเป็นใจให้กับเจ้าถิ่นอย่างบอร์นมัธเลยนะครับวันนี้นะครับบอร์นมัธก็จะนำทัพมาโดยทางด้านของเซเมนโยนะครับมีหน้า มีหน้าเป้าครับเป็นทางด้านของเอวานินสันนะครับส่วนนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับก็ได้หน้าเป้าตัวใหม่มาแล้วนะครับหลังจากที่สี่เกมแรกก็ถือว่าประสบปัญหา ในเรื่องของการจบสกอร์นะครับได้ทางด้านของวอเตอร์มาเดนะครับซื้อมาจากทางด้านของสตุตการ์ดและก็ทำประตูไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับวันนี้เอลังกาพร้อมลงสนามนะครับตรงกลางนี่ถือว่าแน่นปึกเลยนะครับโจลินตันกิมาไรโตนาลี่นะครับแล้วก็แผงหลังเนี่ยก็จะมีทางด้านของเบิร์ดและก็ชิปเปียนะครับวันนี้มองดูแล้วจากแนวต้านครับอย่างน้อยนิวคาสเซิลบุกมาไม่แพ้หรือมีโอกาสบุกไปสร้างเซอร์ไพรส์เก็บชัยชนะจากบอร์นมัธเลยก็เป็นได้ครับค่ำคืนวันนี้มองทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้ครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับอาร์เซนอลในถิ่นครับถูกหยิบยกและมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยครับค่ำคืนวันนี้มองสองมุมซื้อสองหน้ามองทีมเยือนอย่างซิตี้ครับบุกมาวันนี้คาดว่าจะมีหนึ่งแต้มกลับออกไปเป็นอย่างน้อยนะครับอาร์เซนอลวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองครับรวมไปถึงผลงานโดยรวมเนี่ยก็ดูดีกว่าเล็กน้อยเก็บชัยไปได้สี่เกมจากห้าเกมหลังสุดส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยไปได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดอาร์เซนอลวันนี้ครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆก็ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะครับหน้าเป้าอย่างโยเคเรสนะครับตรงกลางจะมีทางด้านของเอเซ่โอเดกาดมาดูเอเก้ชูบิเมนดี้นะครับแล้วก็ทางด้านของดิเคนไรท์นะครับส่วนแบ็กโฟนะครับวันนี้ก็นำทัพมาโดยทางด้านของคาราฟิโอลี่และก็ทิมเบอร์นั่นเองนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผู้เล่นชุดเดิมนะครับเพราะว่าตัวเจ็บเนี่ยก็ยังมีให้เห็นนะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรนะครับจะเป็นทางด้านของหน้าเป้าอย่างฮาแลนด์มีฟิลโฟเดนขึ้นมาสอดแทรกนะครับแล้วก็มีการในเรื่องของมิติในเกมรุกที่ดีขึ้นที่กำลัง top form เลยอย่างทางด้านของโดกูนะครับมีตัวเก๋าอย่างโรดี้และก็ซินวานะครับวันนี้เนี่ยนะครับทุกอย่างดูใกล้เคียงความได้เปรียบเพียงอย่างเดียวครับของอาร์เซนอลคือเกมในบ้านนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบแต่ว่ามองดูแล้ววันนี้นะครับมุมเสมอหน้ากว้างเป็นไปได้มากที่สุดจริงๆนะครับวันนี้คาดว่าจะแบ่งแต้มครับมองทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับสามทีมวันนี้ชอบตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ